ร้าน cheeseowl เขาเล่นใหญ่จัดเต็มกว่าเดิม บุฟเฟ่สุกี้ยากี้เนื้อ wagyu เนื้อ US คนละ 499 บวกบวก เมนูอาหารเกาหลีซูชิของกินเล่นหลากหลาย cheese ยืดเยิ้มแบบนี้ก็ยังมีให้สั่งเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือซุป sukiyaki รสชาติเข้มข้นแบบต้นตำรับ โดนกับเนื้อพรีเมียมดีๆ มันแทรกสวยๆ แบบนี้คือฟินไม่ไหว สั่งได้ทุกสิ่งทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูคุโรบุตะและซีฟู้ดรวมถึง cheese signature ทั้ง 4 แบบก็สั่งได้ไม่อั้น ขอบเตาด้านข้างให้ใส่ไข่ใส่ cheese ใส่ข้าวโพดกับกิมจิลงไปแบบนี้ sukiyaki จะมีพนักงานมาทำให้ ผัดหอมใหญ่แล้วราดซอสลงไป จังหวะนี้คือยั่วใจมากมือไม้มันสั่นไปหมด ผัดให้เนื้อซึมซับซอสจนได้ที่ แล้วคีบขึ้นมาจิ้มกินกับไข่ไก่ดิบแบบนี้ กินเข้าไป feel เหมือนมองเห็นสวรรค์อยู่รำไร ใส่ผักใส่เนื้อลงไปตามชอบใจ คนโลภคนรีบอย่างเราขอจัดทีละแผงแบบนี้เลย ใครไม่เคยลอง sukiyaki จิ้มไข่ดิบแบบนี้บอกเลยว่าพลาดของดี เนื้อนุ่มๆชุ่มซอสรสเข้มข้น กินคู่ไข่ไก่หอมมันคืออร่อยเข้ากันขั้นสุด ถ้าแค่นี้ยังไม่สาแก่ใจ สามารถ add on เพิ่มคนละ 99 บวกบวก สั่งแซลมอนซาชิมิ แซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี โรลปลาไหล cheese ทรัฟเฟิลแล้วก็บิงซูเพิ่มได้อีก เมนูอาหารหลากหลายแบบอลังการงานสร้างมากจริง ๆ ระหว่างรอไฮไลท์ cheese ในเตาละลาย ก็จัดอย่างอื่นกินไปได้เรื่อยๆ cheese ยืดเยิ้มแบบนี้แหละที่ฉันรอคอย จัดไปอย่าได้หยุดอย่าได้แผ่ว กินได้ยาวๆ 1 ชั่วโมง 45 นาที เนื้อจะห่อผักกินแบบชำสไตล์เกาหลี หรือจะจิ้ม cheese เยิ้มๆแบบนี้กินก็เลิศมาก กินข้าวจบแล้วอย่าลืมตบด้วยของหวาน รวมของหวานและเครื่องดื่มทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ใครดูแล้วอยากกินรีบกด save กดแชร์ให้เพื่อนโดยด่วน แล้วตามมาจัดเต็มกันได้ที่ร้าน cheeseowl ทั้งสองสาขา ที่สยามสแควร์วันและฟิวเจอร์พาร์ครังสิต